ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
นิทานเวตาล พระนิพนธ์พระราชวรวงศ์เธอ กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ หรือ นมส.เล่าโดย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ญาดา อารัมภีรสวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับดิฉันญาดา อารัมภีร และนิทานเวตาลอีกครั้งแล้วนะคะ ซึ่งเป็นบทพระนิพนธ์ของกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ ซึ่งทรงใช้พระนามแฝงว่านมส.เราขึ้นนิทานเวตาลเรื่องที่ห้าไปเมื่อครั้งที่แล้วนิดนึงนะคะ ยังจำได้ไหมคะว่าเวตาลนั้นก็ใช้วิธีเดิมนะคะ ก็คือเหน็บแนมนะคะ ประชดประชันแดกดันพระวิกรมาทิตย์อยู่ตลอดเวลาด้วยการเปรียบเทียบนะคะ แล้วก็ทำให้พระวิกรมาทิตย์นั้นทรงฉุนโกรธนะคะ ก็ ทรงกระทำการรุนแรงกับเวตาลด้วยการจับย่ามกระชาก แต่มันก็ทำเป็นแกล้งร้องนะคะ เหมือนกับเจ็บปวดเหลือเกิน แต่ก็เป็นการแกล้งเท่านั้นแหละค่ะ ไม่ได้รู้สึกเจ็บปวดจริงๆ อย่างที่ทำเสียงร้องออกมา พอเวตาลหยุดร้องแล้วก็เล่าให้เราฟังนะคะว่านิทานเรื่องที่ห้าเนี่ยเกิดขึ้นที่เมืองมาลายะ ซึ่งตั้งอยู่ฝั่งเหนือแห่งภารตวัฏก็คืออินเดีย ในเมืองมาลายะเนี่ยนะคะมีกรุงจันอุทัย ซึ่งพระราชาผู้ปกครองทรงพระนามว่ารันทีระ นิทานเวตาลบรรยายว่าเป็นกษัตริย์คล้ายกับกษัตริย์อื่นอีกหลายองค์ ซึ่งเป็นคนครึ่งเทวดา นี่เป็นการ เหน็บแนมนะคะท่านผู้ฟังคะว่า เป็นกษัตริย์ที่คล้ายกับกษัตริย์อื่น ซึ่งเป็นครึ่งคนครึ่งเทวดาก็คือเป็นเทวดาโดยสมมุตินั่นแหละนะคะ ก็เป็นน้ำเสียงไม่ไม่ชอบใจเท่าไหร่ของเวตาล ซึ่งแขวะพระวิกรมาทิตย์ไปในเวลาเดียวกัน แล้วก็เล่าต่อว่าเมื่อพระราชารันทีระยังหนุ่มนั้น พระองค์ก็เรียกว่าโอ้โหเต็มที่นะคะกับชีวิตหนุ่มนะคะสำเริงสำราญอย่างเต็มที่เลยดังที่นิทานเวตาลบรรยายว่าเมื่อยังหนุ่มพระองค์เป็นชายชนิดที่เรียกว่าสัปรสิเป็นผู้ยินดีในรสทั้งปวง โปรดเสวยของมีโอชะแปลกๆ ทั้งชนิดที่ต้องเคี้ยวและไม่ต้องเคี้ยว ทั้งที่เป็นอาหารและที่ไม่เป็นอาหาร ทั้งที่มีเยื่อและไม่มีเยื่อ ส่วนของเสวยประเภทที่ไม่ต้องเคี้ยวนั้น โปรดเสวยคราวหนึ่งมีปริมาณมากๆ และซ้ำถี่ด้วยเราจะเห็นภาพเลยนะคะว่าความขบขันเนี่ยมันเกิดจากรายละเอียดที่ให้เนี่ยแหละค่ะ คือแทนที่จะพูดว่า ชอบรับประทานทุกสิ่งทุกอย่างนะคะก็ไปแจกแจงรายละเอียดว่าของแต่ละอย่างนั้นเป็นอย่างไรแบบต้องเคี้ยวด้วยแบบไม่ต้องเคี้ยวก็ชอบหรือที่เป็นอาหารก็ชอบไม่เป็นอาหารก็ชอบที่มีเยื่อนะคะและไม่มีเยื่อก็ชอบเหมือนกันของเสวยที่ไม่ต้องเคี้ยวก็ยิ่งชอบมากนะก็เสวยครั้งหนึ่งมีปริมาณมากๆและบ่อยด้วยก็คือซ้ำทีนี่ก็เสวยมากเสวยบ่อยๆนะคะท่านผู้ฟังคะนึกไหมคะว่าที่โปรดของที่ไม่ต้องเคี้ยวเนี่ยครั้งละมากๆแล้วเสวยบ่อยๆด้วยนี่นอกจากแสดงถึงความตะกละแล้วยังแสดงถึงความขี้เกียจนะคะคือขี้เกียจเคี้ยวอ่ะนะคะชอบกินสิ่งที่มันเสวยได้ง่ายๆกินได้ง่ายๆยิ่งไปกว่านั้นพระราชารันทีระนั้นก็โปรดฟังดนตรีและทอดพระเนตรนางระบำทรงหมกไหม้ใฝ่ฝันในกามคุณยิ่งกว่าทรงแสวงความรู้หรือทำบุญต่อเทวดาหรือสนทนากับคนฉลาดท่านผู้ฟังจะเห็นเลยนะคะว่าพระราชาองค์นี้เนี่ยชอบความสุขความสำเริงสำราญทุกอย่างมากกว่าสิ่งที่จะเป็นคุณประโยชน์ชอบฟังดนตรีชอบดูระบำแล้วก็มีอะไรๆกับผู้หญิงเนี่ยชอบมากนะคะยิ่งกว่าที่จะไปแสวงหาความรู้หรือทำบุญบูชาเทวดาหรือไปพูดคุยกับคนที่เขามีความรู้ความสามารถเป็นนักปราชญ์ซึ่งเป็นสิ่งที่พระมหากษัตริย์ควรกระทำแต่ไม่ทำ ทำแต่เรื่องความสุขความสำราญส่วนตัวทั้งสิ้นเลยแต่ท่านผู้ฟังเชื่อไหมคะคนมันเปลี่ยนกันได้นะคะเวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนในทางที่ดีซะด้วยค่ะสำหรับพระราชาองค์นี้ นิทานเวตาลเล่าว่าพอพระชนมายุพ้นสามสิบปีไปแล้วก็คืออายุมากขึ้นก็กลับพระองค์เป็นคนละคนทรงละเว้นการคะนองยินดีในรูปรสกลิ่นเสียงทรงประกอบราชกิจเป็นอย่างดีไม่ช้านักก็ได้พระนามว่าเป็นพระราชาผู้เลิศจะหาพระมหากษัตริย์ดีเสมอนั้นยาก แต่ข้อความต่อไปเนี่ยท่านผู้ฟังคะเป็นคำของนมสซึ่งกระทบกระเทียบเปรียบเปรยตามลีลาเฉพาะตัวค่ะ ข้อความนี้มีอยู่ว่าการที่เป็นดังนี้ก็เป็นที่น่าสรรเสริญเพราะพระราชาซึ่งเป็นผู้แทนพระพรหมอยู่ในโลกนี้โดยมากมักจะทรงยินดีในการกินและดื่มทั้งทรงรื่นเริงในการระบำบำเรอบูชากามเทพตลอดชีวิตอันนี้ก็เป็นการแขวะว่าการที่กลับตัวได้เป็นพระราชาที่ดีนั่นดีมากเลยน่ายกย่องน่าชื่นชมเพราะโดยมากพระราชาทั้งหลายเนี่ยก็จะชอบสำเริงสำราญอยู่กับความสุขส่วนตัวมากกว่าสิ่งอื่น ท่านผู้ฟังคะในบรรดาข้าราชการของพระราชารันทีระนั้นเนี่ยก็มีคนคนหนึ่งสำคัญมากเลยค่ะชื่อคุณสังกรนะคะคุณสังกรเนี่ยรับราชการในตำแหน่งธรรมาธิการของพระนครคนคนนี้เป็นคนที่แปลกนะคะ แปลกแต่แปลกในทางที่ดีค่ะดังที่นิทานเวตาลบรรยายว่า คุณสังกรนี้เป็นคนแปลกเหล่าเพราะเป็นคนฉลาดด้วยซื่อและมียุติธรรมด้วยการตัดสินคดีย่อมทำโดยระมัดระวังในเวลาที่กินข้าวเย็นแล้วเสมอกับเมื่อยังไม่ได้กิน ตรงนี้คือเขาเป็นคนที่ดีเสมอต้นเสมอปลายทุกเวลานะคะในทุกเวลาทุกอารมณ์นะคะ ตัดสินอย่างเที่ยงธรรมและก็เที่ยงตรงถ้ามีผู้มาติดสินบนแม้สินบนนั้นจะทำให้ความเจริญเกิดในครอบครัวก็ยังไม่รับนี่ไม่รับสินบนนะคะเป็นคนเที่ยงตรงมากเลยนะคะซื่อสัตย์สุจริต ถ้าคนจนมาต้องคดีก็มักจะได้รับสิ่งซึ่งคนจนไม่ใคร่ได้รับคือความกรุณาเห็นไหมคะดูแลคนจนนะคะคนจนเนี่ยโดยมากเวลาที่เป็นความเป็นคดีความกับใครเนี่ยมักจะเสียเปรียบเสมอเสียเปรียบคนรวยก็เลยไม่ได้รับความเมตตาปราณีจากศาลแต่คุณสังกรเนี่ยจะเป็นคนที่พิเศษจะเป็นตุลาการที่พิเศษถ้าคนจนเป็นคดีความปั๊บนี่ก็จะให้ความเมตตากรุณาเช่นเดียวกับคนรวยนะคะถ้าเผื่อมาต้องคดีความเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องถูกลงโทษเพราะความมั่งมีคือเรียกว่ายุติธรรมทั่วถึงว่าไปตามเนื้อผ้า เวลาที่ขึ้นบนบัลลังก์ว่าความเนี่ยก็พิเศษอีกเป็นคนที่มีวาจาดีมากไม่ใช้วาจาทารุณดุด่าลูกความที่กล่าวตอบไม่ได้ และไม่ถือว่าผู้ใดอุกอาจล่วงเกินในเวลาที่หามีใครทำเช่นนั้นไม่คือไม่ว่าคนที่มาให้พิจารณาคดีจะเป็นยังไงก็ตามเนี่ยจะ ไม่ถือสาหาความทั้งสิ้นให้ความเมตตาเสมอหน้ากันก็เลยทำให้คนทั้งหลายในกรุงจันทอุทัยนั้นรักและก็นับถือคุณสังกรมากแต่ท่านผู้ฟังคะถึงจะรักและนับถือเพียงไรเนี่ยมันไม่ได้เป็นเครื่องที่ป้องกันไม่ให้เกิดโจรกรรมนะคะโอ้โหมันปล้นกันแทบทุกวันเลยค่ะจนกระทั่งประชาชนในกรุงจันทอุทัยเนี่ยไม่รู้จะป้องกันรักษาทรัพย์สินรักษาสมบัติของตัวเองอย่างไร และในที่สุดพวกพ่อค้าก็ทนไม่ไหวเพราะว่าพวกนี้เนี่ยจะถูกโจรปล้นมากกว่าคนอื่นก็ไปร้องทุกข์ต่อคุณสังกรบอกว่าข้าแต่ท่านผู้เป็นเสาแห่งกฎหมายพวกเราถูกพวกโจรกระทำการข่มเหงจนสิ้นทรัพย์ไปเป็นอันมากเราจะอยู่ในกรุงนี้ต่อไปก็ไม่อาจอยู่ได้เสียแล้ว พอได้ฟังอย่างนั้นนะคะคุณสังกรก็บอกว่าสิ่งใดเกิดแล้วสิ่งนั้นย่อมเกิดแล้วเราจะแก้สิ่งที่เกิดแล้วให้กลับไม่เกิดนั้นแก้ไม่ได้ที่มันเกิดแล้วก็ให้มันแล้วไปนะแต่ว่ารับรองได้เลยว่าในภายหน้าเราจะมิให้ท่านต้องรับความเดือดร้อนอันนี้จะจัดการแก้ไขมิให้โจรเป็นภัยแก่ท่านได้อีกแต่รับรองเลยว่าในภายภาคหน้าท่านจะไม่ต้องเดือดร้อนกับพวกโจรเหล่านี้ข้าจะจัดการเรื่องนี้เอง พอกล่าวเป็นคำมั่นอย่างนั้นแล้วเนี่ยคุณสังกรก็เรียกเจ้าหน้าที่ใต้บังคับบัญชามาสั่งให้เพิ่มจำนวนขึ้นแล้วก็ช่วยกันระวังรักษาการแยกย้ายกันเฝ้าดูยามตอนกลางคืนนะคะเฝ้าเวรยามตอนกลางคืนแล้วก็ยังให้เปิดทะเบียนจดชื่อแล้วก็ตำแหน่งที่พำนักของคนเข้าออกในกรุงนอกกรุงให้จัดหาผู้ชำนาญการสะกดรอยเท้าเป็นหมู่เป็นกองเลยนะคะแม้ว่าโจรจะสวมเกือกโจรเนี่ยก็สามารถจะสะกดรอยตามไปจนจับตัวมาได้คุณสังกรก็อนุญาตกองตระเวนบอกว่าถ้าพบใครเป็นขโมยกำลังปล้นแล้วก็ประหารชีวิตได้เลยไม่ต้องถามคำถามเลยสักคำเดียวนะไม่ต้องพูดอะไรเลยฆ่าได้เลย คนทั้งหลายเนี่ยก็ช่วยกันตระเวนรักษาความปลอดภัยในบ้านเมืองตามถนนหนทางไม่ให้โจรผู้ร้ายกำเริบขึ้นแต่ท่านผู้ฟังคะทำถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยมันก็ยังปล้นกันไม่เว้นแต่ละวันค่ะก็ยังเสียทรัพย์สินกันโอ้โห คนนั้นก็เสียคนนี้ก็เสียมันปล้นได้ทั่วถึงเลยจริงๆและต่อมาไม่นานพ่อค้าก็ไปประชุมต่อหน้าคุณสังกรอีกก็กล่าวว่า ข้าแต่ท่านคุณสังกร ท่านเนี่ยเปลี่ยนเจ้าพนักงานหลายหนหลายครั้งแล้วนะแล้วก็จ้างเวรยามมาเพิ่มมากขึ้นก็ทำอะไรทุกสิ่งทุกอย่างลาดตระเวนคอยดูแลความสงบแต่จำนวนโจรมันไม่ลดลงเลยนะมันก็ยังปล้นยังจี้กันอยู่ทุกวันนี่แหละ พอคุณสังกรฟังอย่างนั้นแล้วเนี่ยก็พาพวกพ่อค้าไปเฝ้าพระราชารันทีระในพระราชวังแล้วก็ให้พวกนี้เนี่ยกราบถวายบังคมทูลเล่าเรื่องราวทั้งหลายให้พระองค์ฟังพระราชาพอทราบดังนั้นก็ทรงปลอบโยนพ่อค้าอย่างดีทีเดียวแล้วก็บอกว่าเอาล่ะ ให้วางใจเถอะนะคืนนี้เราจะจัดการให้สมัยถ้าเทพเจ้าทรงกรุณาให้เรื่องทั้งหลายเป็นไปดังที่ต้องการเนี่ยพวกเจ้าก็คงหมดความเดือดร้อนในครั้งนี้แล้วล่ะ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน กระทรวงศึกษาธิการ
พอตรัสแล้วเนี่ยก็ให้พ่อค้าทั้งหลายกลับไป เวตาลก็กล่าวแก่พระวิกรมาทิตว่า
พระองค์คงจะได้เคยทรงฟังคำกวีโบราณกล่าวไว้ว่า
ท่านผู้ฟังลองสังเกตนะคะข้อความที่จะได้ฟังจากเวตาลต่อไปเนี่ยนะคะมันเป็นร่ายยาวค่ะมีสัมผัสนะคะจากท้ายวรรคนะคะส่งสัมผัสไปยังคำใดคำหนึ่งของวรรคถัดไป
ธรรมดาคนเขลาเบาจิตคิดไม่ชอบ ย่อมเกิดกอบด้วยความไม่รู้บังคับยับยั้งใจ ออกเล่นไปตั้งแต่สุดทางข้างที่เป็นต้น วิ่งตะบันไปจนสุดทนปลายข้างโน้น ครั้นถึงที่สุดแห่งปลายโพ้นแล้วไซ จะเล่นต่อไปก็ไปไม่รอดเพราะทางเป็นทางบอดอยู่เพียงนั้น ทั้งใจก็เต้นและเส้นก็สั่นเพราะเหตุเหนื่อยปัญญาก็เฉื่อยเพราะล้าเลช้าเพราะเล่นนั้นเองปราชญ์ในเพลงท่านจึงไม่สรรเสริญผู้ที่เล่นเร็วเพลินตั้งแต่ต้นจนปลาย ปราชญ์ความหมายว่าจะทำฉันใดใดเมื่อสุดทางแล้วผิวว่ายังคลาดแคล้วความประสงค์มุ่งมาด จะเหาะเหินเดินอากาศก็เหาะไม่เป็น ดังรือจะไม่อยากล้ำลำเข็นเข็นขอนประหนึ่งว่าต้องพิษสอนแหลมเสียมเหี้ยมทุกที่อัดอั้นตันหฤทัย เหยื่อใดจะเสร็จหวังดังปรารถนาพ่อเอ๋ย
นุก็ว่าของมันไปเรื่อยเลยนะคะว่าเป็นเรื่องเป็นราวเป็นฉากเป็นฉากไปเลย คราวนี้ท่านผู้ฟังคะพระราชารันทีระในเรื่องนี้เนี่ยทรงเป็นพระราชาซึ่งประชาชนนับถือว่าเป็นพระมหากษัตริย์ผู้อยู่ในทศพิธราชธรรมครบถ้วนทุกประการถึงจะเป็นคนดีปานนี้แล้วเนี่ยพระองค์เองก็ยังไม่พอพระทัยพระองค์เองอยากจะกระทำความดีให้มันมากยิ่งขึ้นไปกว่านี้อีกดังที่นิทานเวตาลก็บรรยายตอนนี้ว่า พระรันทีระเป็นพระราชาซึ่งประชาชนนับถือว่าเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ดำรงธรรมทุกประการแล้วยังไม่พอพระหฤทัยยังอยากจะกระทำให้เลิศกว่านั้นไปอีกถึงทอดพระองค์ลงประกอบกิจซึ่งไม่พึงทรงกระทำเองเลยตรงนี้ก็คือว่าทำในเรื่องที่ไม่จำเป็นเลยที่พระองค์จะต้องทรงทำนั่นก็คือแกะรอยโจรด้วยพระองค์เองค่ะ แม้ก็มีข้าทาสบริวารก็มีเยอะแยะมากมายนะคะไม่ใช้ ทำเองค่ะดูพระราชาองค์นี้นะคะเพราะฉะนั้นในคืนนั้นเนี่ยพระราชารันทีระก็ปลอมพระองค์โดยผัดหน้าเนี่ยนะคะด้วยผงสีที่ทำให้ผิวพรรณนั้นผิดแปลกไปแล้วก็มีการปั้นหนวดซึ่งตลกดีมากเลยค่ะท่านผู้ฟังคะ นิทานเวตาลบรรยายว่าปั้นหนวดเหนือพระโอษฐ์ตั้งขึ้นไปเกือบถึงพระเนตรแลแสกหนวดที่คางเอาปลายปัดไปทางพระกันทั้งสองข้างทั้งเอาขนหางม้าผูกพระนาสิกรั้งไปข้างหลังให้แน่นจนเปลี่ยนรูปไปเหมือนจมูกคนอื่นท่านฟังลองนึกภาพตามไปด้วยนะคะนอกจากทาผิวให้มันมีสีผิวผิดแผกไปจากเดิมแล้วเนี่ยนะคะยังมีการปั้นหนวด คนอินเดียเนี่ยเขาจะไว้หนวดยาวนะคะนี่ปั้นหนวดเหนือริมฝีปากเนี่ยนะคะขึ้นไปจนเกือบถึงพระเนตรก็คือเกือบถึงลูกในตาเลยแสดงว่าหนวดมันโค้งยาวขึ้นไปข้างบนเนี่ยนะคะ แล้วก็แสกหนวดด้วยนะคะที่คางแสกหนวดออกเป็นสองข้างเนี่ยแล้วก็เอาปลายปัดไปทางพระกรรณข้างซ้ายทีหนึ่งพระกรรณข้างขวาทีหนึ่งนะคะอีกทั้งยังเอาขนหางม้าเอาจากหางม้าเนี่ยนะคะมาผูกจมูกเนี่ยรั้งไปข้างหลังให้แน่นเลยจนรูปจมูกก็เปลี่ยนไปทำให้หน้าตาไม่เหมือนเดิมนะพอแต่งพระพักตร์อย่างนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องแต่งเนื้อแต่งตัวด้วยก็ใช้เสื้อผ้าเนื้อหยาบนะคะมาห่อหุ้มคลุมร่างกายแล้วก็รัดสะเอวแล้วก็ขัดกระบี่ มือก็สอดโล่แล้วก็เตรียมโล่พร้อมแล้วนี่ก็เสด็จออกจากพระราชวังไปเพียงลำพังพระองค์เดียวไม่ตรัสให้ใครทราบการครั้งนี้เลยก็ทรงพระดำเนินไปตามถนนในพระนครแต่คืนนั้นมันมืดมากค่ะท่านผู้ฟังคะ ขณะที่เดินไปในพระนครอันเงียบชั่วโมงนึงก็แล้วก็ยังไม่พบใครเลยนะคะ ขณะที่ทรงเดินเข้าไปในตรอกแห่งหนึ่งหลังหมู่บ้านซึ่งเป็นที่อยู่ของพ่อค้าเนี่ยพระองค์ก็ทอดพระเนตรเห็นหมาตัวหนึ่งซึ่งเหมือนกับหมาจรจัดไม่มีที่อาศัยไอ้หมาตัวเนี้ยมันนอนอยู่ข้างฝาเรือนแห่งหนึ่งพอพระราชาเดินตรงเข้าไปก็มีชายคนหนึ่งลุกทะลึ่งขึ้นมาจากที่มืดซึ่งเป็นที่กำบังตัวเองอยู่แล้วก็ร้องถามว่านั่นใครพระราชารันทีระก็ตอบว่าข้าเนี่ยเป็นขโมยเจ้าน่ะเป็นอะไรชายผู้นี้ก็บอกว่าข้าก็เป็นขโมยเหมือนกัน อ่ะไปด้วยกันเถอะแต่เจ้าเป็นอะไรเป็นขโมยผู้ดีหรือขโมยไพร่ เมียมีการแบ่งแยกพวกซะอีกนะคะอยากรู้ว่าจะเป็นขโมยผู้ดีหรือขโมยไพร่พระราชารันทีระก็ตอบว่าคนหากินอย่างเดียวกันต้องตั้งพิธีเอาใจกันซะหน่อยจึงจะต้องตำราโจรเวลานี้เนี่ยพระจันทร์จะขึ้นอยู่แล้ว มันสว่างนะพอพระจันทร์ขึ้นเนี่ย ถ้าระวังตัวไม่ดีเนี่ย ตลาการก็จะได้ตัวไปชำระเวลาถูกจับกับเวลาแขวนคอของเราจะไม่ห่างกันกี่มากน้อยก็คือพอสว่างแล้วเนี่ยมัน ต้องระวังตัวมากเลยทีเดียวเพราะว่าไม่งั้นคนมันเห็นได้ง่ายพอเห็นได้ง่ายปั๊บถูกจับตัวไปเนี่ยไอ้เวลาถูกจับกับไอ้เวลาที่ถูกตัดสินแขวนคอมันจะไม่ห่างกันมากนะเขาจะลงโทษในทันทีเลยล่ะ โจรก็กล่าวว่าเจ้าจงสงบลิ้นของเจ้าเสียบ้างเราจะได้ลงมือทำการด้วยกันตรงนี้เป็นสำนวนที่ดีนะคะสงบลิ้นก็คือหยุดพูดสักทีนะคะเงียบๆซะมั่งนะจะได้ลงมือทำไอ้สิ่งที่ว่าไว้ด้วยกัน จากนั้นพระราชาและโจรก็เดินกันไปตามทางนะคะพากันเดินไปตามทางก็ไปพบพวกโจรแอบซุ่มด้อมมองอยู่ตามถนนเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว แต่ เหตุที่พวกโจรนั้นอยู่ในที่กำบังที่ดีคนที่ไม่รู้ร่องรอยเนี่ยก็ไม่เจอหรอกไม่มีทางจะเจอพวกนี้ได้ นิทานเวตาลได้บรรยายเห็นว่าโจรนั้นเนี่ยเวลาที่เขาอยู่รวมกันมากๆเนี่ยก็ทำอะไรกันบ้างโจรบางคนก็ซุ่มเลี้ยงสุรากันบางพวกก็ทำร้ายชีวิตเจ้าของทรัพย์บางพวกก็ทาตัวด้วยน้ำมันและทาขอบตาด้วยเขม่าแล้วท่องมนต์ที่จะทำให้ตาสว่างเห็นได้ไกลในเวลามืดบางพวกก็ฝึกซ้อมวิชาซึ่งได้เรียนรู้เนื่องมาจากเทวดาผู้ถือหอกทองคือพระกันติเกยะหรือพระสกันทะผู้เป็นเจ้าแห่งโจรกรรม และเป็นผู้ที่แสดงตำราชื่อจาริยวิทยาแก่ชายผู้หนึ่งชื่อยุคาจารย์เป็นแบบฉบับสำหรับสั่งสอนศิษย์สืบมาจาริยวิทยาเนี่ยนะคะคือวิชาโจรนั่นเองแผลงมาจากคำว่าโจรนะคะก็คือต้องสอนกันนะคะวิชาการโจรกรรมเนี่ยแล้วโจรบางพวกก็ฝึกฝนวิชาซึ่งกล่าวในตำราทั้งสี่อย่างสำหรับการทำทางเข้าไปในเรือนวิชาทั้งสี่อย่างเนี่ยนะคะมันจะมีตั้งแต่หนึ่งเจาะผนังเอาอิฐดินสุกออกทีละแผ่นทีละแผ่น สอง เจาะผนังตึกซึ่งก่อด้วยอิฐดินดิบเมื่อกำแพงนั้นอ่อนด้วยความชื้นหรือแห้งเกราะด้วยแสงแดด หรือด้วยใช้น้ำเกลือ สาม เทและสาดน้ำราดผนังดิน สี่ เจาะฝาไม้ อันหนึ่งลูกแห่งพระสกันทะเหล่านั้นก็คือพวกโจรเหล่านี้ก็ถือว่าเขาเป็นลูกของพระสกันทะผู้เป็นเจ้าแห่งโจรกรรม อันหนึ่งลูกแห่งพระสกันทะเหล่านั้นเจาะฝาเป็นรูปดอกบัวรูปพระอาทิตย์รูปพระจันทร์ข้างขึ้นรูปทะเลสาบและรูปหม้อน้ำตามวิธีที่บัญญัติไว้ในคัมภีร์ และทาน้ำมันว่านยาเป็นเครื่องกำบังตัวมิให้ใครเห็นและป้องกันอาวุธมิให้ถูกกายโจรมันก็ใช้เวลาว่างทำอะไรต่างๆนานานะคะ ติดตามคราวหน้าค่ะว่าจะมีเหตุการณ์อย่างไรต่อไป
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา สำนักงานกศน กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์